พี่มันมีโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็มีสบายสีชมพูครับหนึ่งหมื่นคนกับของใจคนละแชร์สองแชร์ตูดูดันแชร์เปิดสารน่าประทับใจครับรวมทั้งมีรูปเด็กเด็กน้อยนี่ถ้าผมดูใหญ่ไปประมาณจางไหนวะอาโปนันยาอะไรเปียโนถ้วใครได้เลยอาโปนันยาเฮ้ยไม่มีอะไรตายป้ามาตีเขาแล้วไม่ชิวข้ออืมาเลยป้ามาตีเขาแล้วไม่ชิวเลย แล้วม e ันม e hey, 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 ีสบายสีชมพูนำมาแล้วไอ้ยุ้ยใหญ่ไอ้จิเป็ดสะปลายเลยเฮ้ยกินหน้ามาเลยมากอะปุ๊นนั่นสิยังกูปีนละเด้ไอ้นี่มาจากไหนตู้ไปหน้าเลยอะปุ๊นนี่เฮ้ยแล่นช่องนี่ล่ะลาให้ดิแล่นช่องนี่ไอ้นี่พอก็ไม่ได้ใครได้เฮ้ยโตก็ไม่มีเฮ้ยแล่นช่องนี่ล่ะลาให้พี่โหนี่จริงๆจะบลูชิเลยแหละบลูแล่นช่องล่ะแหละเนี่ยรู้มาแล่นช่องล่ะไม่ษย์กูเฮ้ยคนออกมาทํามีนะอ่ะเทวะนว่าเนาะ มุกกี่วันมีใครเดินผ่านได้ออกผิดแล้วแหละอะนี่ไม่ถึกอยู่หรอกป่ะเนาะฉันต้องได้จี้นี่ล่ะแหละเฮ้ยไอ้อยู่กูก่อนแล้วเปลี่ยนว่าอีกเฮ้ยนี่นี่แกเนี่ยกินเน่ากินเน่ากินเน่ามันคือเหี้ยอะไรวะเอาคงหนังเยียบตายแหละกว่าป่ะเนาะอย่างนั้นน่ะป่ะเลิกทาแหละพี่ๆเปิ้นกูเลยแหละถ้าเป้

เพี้ยพะเจ้าเพี้ยอสะบอ้ชัเนห็นไม่เห็นกูเห็นแล้วมึงไม่เห็นหรือมึงเห็นเน้กว่าเตี้แลก็วาไปเรืงอะไรอะไรนันนั้นมีตัวะเปลี่ยนอะเลยเียเ้ยเป็นสบายสบายสิห่มื่นหกรอยคนกราบของใจคนรงใจสองใจเปสายเาด้ยนพี่นะเฮ้ยเฮ้ยเดยวขึ้นปิบเลยอมาเพราะมันมีต๊ะหมู่บูชาด้วยเฮ้หนิปุงนะชินเนาะ ถอยสวยเลยถอยถอยถอยมาสมๆๆมาสมมาสมโหโหโหแล้วแม่งมันตัวใหญ่ลาจิ่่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 ่ อนน่ัน่สวยวาเลยแต่มื่อไ้มาเชี่ยวเดเดมันมีป้ายป้ายอยู่ไอ้ที่บอกว่าไอ้ที่แต่ปอไปถึมีป้ายอยู่นี่เนี่ยคือป้ายในป้ายกระดานดิข้างบนมันเขียนรายละเอียดอยู่อ้ีบอกเนาะมันี้นแดงเลยอกัเอาชาารา้าเลยถึงบอกว่าทำไมเขาต้องเจอผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นชุดนักศึกษาอาจจะเป็นชุดโครฝึกสอนที่มาไม่เค้วยลเนาะที่ี่า่เนียผมไม่รู้ว่าอีนนี่มันคือของใครกันเนี่ยโอ้จ้องเามารไี่ไหนนะเฮ้ย นิดะဝင်သွားအေးတကားကပိတ်သွားတာစောက်ရမ်းမိုက်လေကွာလူမရှိပဲ ਨੇ Messi ရှိမှာပဲပိတ်သွားလားဟေးເຂົ້າເດີນมาသူတို့လမ်းလျှောက်လာတာแหละมาละเฮ้ยตะกะมาตะกะมาไปหาน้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 าไปหา คนน่ะไม่มาต่อยห่าแหะอยู่ที่เดิมไปสักอ่ะชื่อตู้เนี่ยมาเป็นชื่อนี่ล่ะคนกูลุกขึ้นเนี่ยไอ้เหี้ยจะเดินนี่ถ่าไล่ด่าแหะคนเฮ้ยเหี้ยหายใจไม่ทั่วท้องโอ้หลั่นล่ะเฮ้ยตรุละนั่นว่ะเนาะตุงรอละตรุละโนตรุละนน่ะตรุสู้มาบ่เนาะเป็ดอ่ะ หึงหนึ่้ยลอยเป็นพลังใจพ่กลังใจคนละแช่สองแช์เมตาเรา่แชร์เปิดสาพลังใจพี่แนทอย่างน้อยพี่ได้เห็นโลเคชั่นใหม่ๆไกลๆทุกค่ำคืนเครับเราออกต่างจังหวัดทุกวันนะพี่แนวันนี้ดิ่งมาโลเคชั่นนี้เพราะเราเพิ่งได้พิกัดเราไปเบา้นไร่แชร์ในเราหมดเนาะจังหวัดนเรางไดเราะจังหวัดในาหมดเนาะเพราะว่ามันเนจังวัดที่ตรงกัวันพระเราเลยเปลี่ยนจังหวัดมานี่กัเพื่อนเมตาเราแชร์เปดสาลังใจเราด้วยนะครับโอ้ตชาเนแต่ชานุ่งเนริเรา มันมอดออาชีรบอยงไม่ด้อ้เฮ้ยเยยียยก๊อห้้ย้นไปที่ท่เปลี่ยนว่าอะไรเสียมเมียมูลาเร็ววันนี้เขาไปเก็บดอกไม้เอามาดมันมีอะไรอยู่ข้างในไหมไอ้ตั้งหูเลยอยู่แค่หนแค่เา้าชีเยมนน่งมาแล้วพาไม่ลอยมัไปเลยเฮ้ยนกมาทยเยจ เอ้ยมาแต่จากนอกมาปี้พี่ไอ้กาวน่ะมาเบียวพูดด้วยดิโหชยีเสยีเลยโหอนอกกันนี่โยมในทะวินบ่มองเนี่ยรู้ชี้เนี่ยบาลงมาเปล่าแหละเด้จะบอกไงตะกะจะไม่บอกตรงอื้ออย่าสิมาลงเนี่ยน้อแหละพี่อ่ะเสเรยเปิดประตูกว้างอ่ะอลิกตะก้าจะเพิ่นหาดิอย่ามาขนาดนี้สิเราตรอดที่มาแล้วแหละสัมผัสตัวนี่เกียดมากเลย อการแต่ตงตัวหนึ่งนกรคนกับหลังใจหนึ่งคนพันบวโเลยพี่นะาังใจกับเล่ยังไม่ได้แชร์เลยะเปิดังใจพวกเราหนอยนะครับการเฮ้ยเฮ้ยมีใครออกมากี้นี้ตียเอาทัหลเลยเนี่ยเฮ้ยทัวจีเดีเฮ้ยทัวจีเดี๋ีว่าทัวจีเดียวดูมึงใช้พูดคำว่าคำไหนว่าไอ้เหี้ยแม่งเต็มๆตากูสักขนาดนั้นนะไอ้เที่มีเนี่ยไม่ก็าสาราเียวขยันมาเลยแต่มีนวบหาขวมึงเลยหาเลย ไปอาครูสุดาหัวจ้องเสียมาเหรอเพือนีีมาหนึ่งหมื่นแปดร้อยกว่าคนนะพี่นะสำหรับใครที่แชร์ได้นะพี่นะแชร์เถอะนะพี่นะอย่างน้อยมันเป็นกำลังใจใครที่ไม่รู้จักเขาได้รู้จักใครไม่เคยเห็นเขาได้เห็นนั่นก็คือความเมตตาจากพื้นฐานจากเงินที่เข้ามากันแล้วพี่นะสำหรับใครที่แชร์ได้นะพี่นะอะไรมึงเป็นอะไร ใช้บีเบาเนาะเจานยช้เบาเพื่อใจเย่ตัวชูเลยมนมีูรมีาเอาลูเอายช้บเบเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับผ้าผืนนั้นเลยดีกว่าให้ดีปุชามุตามะไรอ่เนี้ยเอากลับไปคืนเขาจะได้ไล่เข้าไปตั้งสติอ่าเน่แค่าเต่่าอะไรบ่แต่พี่เนี่ยเขาชอบราจีอาบอกไม่ตริทาบาเด็ไปที่โตนั้นที่มีกลิ่นเน่าไป คงต e, ัวอาบุญน er ั่นทอดเลยเนียวตัวอะไรบ่เสียงเกียรเฮ้ยเฮ้ยปามีอะไรกันเลยเามีอะไรกันเลยลูกในเย่เดี๋ยวไม่ยาดอกบูเลยไม่ยาดอกบูเลยป้ามีอะไรกันเลยไอ้่เฮ้ยไปเหตุเกิดจากอะไรเราไม่รู้ครับ รู้แล้วว่าชาวบ้านพบเจอกันวันพระอีนิวก็ที่ยาปาปรากฏการณ์ဖြစ်ขึ้นเลยสุดแล้วตัวอี้မြို့ကိုတော့မကြည့်ရအောင်ပေါ့เนาะဒါပေမဲ့ဒီရက်ွက်มาနေတဲ့လူတွေก็ค่อนข้างတွေ့จักเลยแหละพยายามพยายามนี่ไหมลุงปูมาซูร่าปေါ့เนาะพုံเป็นอาคารล้างไงพี่ก็ที่เนี่ยครับผมแต่ตรงนั้นเป็นห้องวาชีปิดทับทีไรอย่าไปดูรูปเนี่ยครับ you know that ที่เนี่ยห้องต้นเนี่ยงงหောင်းปေါ့เนาะไอ้เนี้ยอ่ะโหเจ้าอภิเจ้าเลยพี่เปลี่ยนสောက်ท่าละปေါ့เนาะพวงเจ้าต้นแจงกงหောင်းปေါ့เนาะอะไรเหมือนกัน ฮ้ยนอาโปมาเลยหายไป้เมื่อกี้นี้มีใครเดินผ่านข้างบนอาโปมาว่าไม่ใช่ใครไหนไกลเก็คือผู้หญิงนั่นแหละเพราะว่ามาเจอคนในชุดทหารหรือไม่เคที่เราเจอมันก็ผู้หญิงไม่เห็นในแต่ลยไม่เคยที่อโปนะอันนี้ก็คชอบด่ากาวหนีปากไครเนาะส่งย่ไปเดี ความปลอดภัยเว้ยกูดูให้ทั่วก่อนลองเนี่ยอันเดียกไม่เอาเนี่ยเข้ามาโกนุงตีชาวชี้เมย์เนี่ยสวัสดีหกพันแปดร้อยกว่าคนไปดูฮึสองตัวเล่นไปเล่นไปนี่ชอบปลาเลยด่าๆๆวิ่งมาแล้วดิข้าววิ่งมาเฮ้ยนีไม่เจ้าบูดีก่อนเนี่ยไม่เจ้าบูยังมาเนี่ยมันเป็นพื้นพื้นกระเบื้องยางครับเนี่ยที่เป็นสีฟ้าเนี่ย

โควะอยู่ในชุดนี้แหละเจ้าน้องป่ะเจ้าหน้าที่นี่เจ้าหน้าที่ป่ะนี่เนี่ยชุด ılıyor ย้ายมาปองนี่แหละป่ะเฮ้ยบาเลยลูกโอ๋อย่าปล่อยดิศีรษะนี่ก็ตบแตกนี่อันนี้อีบอลน่ะอันนี้อีบอลเอาละพี่กราบขอความตาลคุณรถใช้2แช่นะครับอันนี้เย้มาเอาของไก่ของเรานะพี่นะนี่ไม่น่าจะอยู่ที่แท้ก็ไม่โชชะะหลูชิเดะเด้ะเปล่าไปป่าวเด้ะเปล่าไปเลยพี่เนาะคํามุนังเดินมาตรงนี้คํามุนังอยู่ อันนี้กูเ่อสกป้าไปาสุลุสก้าไปได้ปีนาะไปเดินไปสุดลุที่น่นหมนั่นก็หนามันเหมือนว่าเขาอยู่บริเวณเราอะใส่เทมายังครบอยู่เลยเจ็ดตัวเพราะเนาที่มาโชี่นี่กลปยจะต้องท่าลปยแปดพนเจ็ดร้อยคนหนึ่งหมื่นตัวร้อยเปกำลังใจกันเนาะย้ายโลเคชั่นเขาเรียกว่าย้ายจังหวัดดีกว่าเพราะพี่อะไรเ็บอกว่ามันแรงในวันพระที่เขาพบเจอกันเปิด เฮ้ <Hey. S 2> mm hmm. อะไรอยอะไปานะดาดนั้นไม่อาจารย์จายมาลาเลยเดี๋ยวผมต้องหลบป้ายด้วยพี่บางทีระวังเหยียบหลอดไฟนะาาอน๋อระวังเหยียบหลอดไฟมึงก็เตะเลยนะไปมีเจ้าหลิ้วเลย มันนี่น่ะเราสรับตัวเมียกับของลังใจครับหนึ่งมือเหนื่อยร้อยเป็นการลังใจไปนะเมตาเราก็ช่วยแอดไลน์บอกเพื่อนสลับถุงผู้ใหญ่ดีเป็นการสนับสนุนกันทำไมของเราบอกมาจากพิษสุศาสตร์เขาได้รับรู้อุ่นใจสนับสนุนไปเรื่อยมีค่าใช anyway. ้จ่ายการเดินทางค่าเดนทางมันค่าโลเคชั่นถ่ายทำทุกค่ำคืนเพื่อนดูอยู่ทางบ้านนะพี่นะอยู่กับเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชื่อมจุดไหนวะไปีะหลอดอะไรตานอะไรเนี่ยบางทีมันมีป้ายอยู่ผมต้องบอกพลบผมครับนี่ ต้องขึ้นะอันนี้จะพดแคมดมีปรคดเลยมีคดแาจุยเลยโอ้โหขีนอโอ้โหแต่กคตรเสียวเลยเอ้ยยนเล็บต่จงนเลต่ดเสียวเลยเอ้ยยันในเล็บวะ ขอนี่เลยมึงดูขอนี่รำมันมีอะไรตั้งอยู่มันมีเสียงอะไรพูดเมื่อกี้เนี่ยแต่มันมีอะไรตั้งอยู่ตรงกลางบันไดคู่เตือนห่าละมันเป็นโตัวอะไรเนี่ยมัตรงกลางบันไดมึงมุดเข้าไปดิอ๋อเล่มนี้ก็เล่มใครเห็นเนี่ยตัวคู่กูเนี่ยไอ้มาบอเนาะแต่พวกตัวไอ้เหี้ยตกใจเลยใช่ไหมมันเป็นพัทรูปไหนมันเป็นพระ พี่ครับพยายามสิล่ะสิบอกล่ะเฮ้ยมาคอมดูดิมันไม่ใช่คอมดูดิมันไม่ใช่เดี๋ยวนี่กูเช็ดแถวดีนะเอนี่กูมาแล้วนี่อาหลงไปเราเราอ่าอไผงาဖြစ်ပါတယ်ဘောเนาะအပိုင်း6ကိုဆက်လက်ဆောင်တစ်ရှိပြပို့ကျွန်တော်တောက်ရှိပါတယ်เนาะကျွန်တော်တို့အပိုင်း6မှာ